อย่าฝ่าไปคอยเขากันเด้อ ยืนไปยืนรอหลอกกำแพงเนี่ย
รอรออยู่น้ำน้ำประตูนั่นแหละรอ
เพราะว่า ตะวินบ่ทันได้ใส่รอตะวินก่อน
นั่นแหละยืนรออยู่
ยืนรอละยืนรอหลอกกำแพงอ่ะรอนั่นแหละยืนเรียงแถวไว้โลด
มา
คนละห้าสิบห้าสิบไปโลด
เดี๋ยวเลี้ยว เลี้ยวเราไปบอลพักเลยเนี่ยไปบอลพักเลยก่อน
ไปไปดูก่อน
พูด พูดก่อนจะไปพิจารณา ไปพักผ่อนได้ไหม ตรงนี้
ถ่ายรูปหน้าโบสถ์ก่อนตัว ถ่ายรูปหน้าโบสถ์ก่อนยืนรอนั่นแหละไปยืนรอริมๆน่ะ ก็ถ่ายรูปหน้าโบสถ์ก่อน
ไปแล้วก็ไป
ถ่ายรูปหน้าโบสถ์ก่อน
ไปพักก่อนเด้อไปอยู่บนนั้นไปพัก
บ่ให้ถ่ายรูปหน้าโบสถ์ก่อน
เออเอา
ไปรอถ่ายรูปหน้าโบสถ์
อันนี้ลมใครเงี้ย
บ่รู้แหละ
อันนี้นะ
ลมลมไข่กับไปโลด
เออ